เว็บที่คนไทยเสิร์ชใน Google มากที่สุด10อันดับแรกช้อปปีต้องติดแน่แถูกต้องครับติดอันดับที่6ครับช้อปปี้ลาซาด้าก็น่าจะติดลาซาด้าไม่ติดครับลาซาด้าไม่ติด Netflix Netflix ไม่ติดครับคนเข้า Google เสิร์ชอะไรอันนี้ใบให้ YouTube YouTube ถูกต้อง YouTube อันดับ2 Facebook Facebook ถูกต้อง Facebook อันดับ3 Facebook อันดับ Instagram น่าจะติด Instagram ถูกต้อง Instagram อันดับ10 Twitter ถูกต้อง Twitter อันดับ7ตอนนี้เรียกว่า x.com ละ เป็นโซเชียลมีเดียหมดเลยปหมใช่เป็นโซเชียลมีเดียเสิร <Freud iye> <brilliant> <mystery> ์ต g ูเกิลมากที่สุดคืออะไรอ่ะก็เว็บไซต์เสิร์ชเอนจินอ่ะมันเป็นคำถามที่แบบเส้นผมบางภูเขามากเว้ยคนเสิร์ชอันดับหนึ่งคนเสิร์ช Google ทุกต้องกูเกิลกูเกิลเสิร์ตกูเกิลในกูเกิลเปิดก o เกิลมาเข้า Google แล้วก็เสิร์ตว่าก o เกิลแบบคอมมัวอันดับ4มันเป็นเว็บโซเชียลในไทยหรือแบบมีปัญหาอะไรก็จะมาคนในกระทู้เนี่ยพันทิพถูกต้องพันทิพลืมเลยอันดับที่5ก็คือเหมือนอันดับที่1อ่ะ แต่เปลี่ยนแค่โดมเมน google.co.th <laughs> อันดับที่8กับอันดับที่9นี่คือเว็บเถื่อนอันดับที่8เป็นเว็บสุขศึกษาพร r ับดอยอไม่ใช่อะไรวะไม่ใช่พรทับโดนแบนประเทศไทย g c o m g g c o m ไม่ใช่ hamster เขาไม่ดูฝรั่งนั้นไม่รู้ยอมใช่ป่ะ Missav123.com Missaoe เอ <laughs> อคนเสิร์ช61.4 <laughs> อล้า <laughs> นผมก็เสิร <laughs> ์ชไ <laughs> ปแล้วส0มที อันดับ9เป็นเว็บเถื่อนไม่สุขาศึกษาเอาไว้ทำอะไรดูซีรีส์ดูหนังเถื่อนอไม่รู้อะยอมยอมใช่ไหมหนึ่งสองสามเพเดีคอม 1> 1, 2, 3,